สวัสดีจากสปปลาวด้วยนะฮะ วันนี้มาทริปทดสอบคันนี้เลย All New Suzuki FRONX นะครับนี่ ออกตัวจากประตูชัยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวังเวียงกัน เดี๋ยวไปดูซิว่าการขับขี่ภาพรวมเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันพอมาขับที่ลาวแล้วเนี่ยเป็นยังไงปะลุย
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่ได้บินลัดฟ้ามาสปปลาวเพื่อทดลองขับ All New Suzuki FRONX ได้เนี่ยเป็นรุ่น
รถที่ผมนะ
GLX Plus 799,000 บาททางวันนี้เนี่ยก็จะเดินทางจากประตูชัยนะแถวเวียงจันทน์นั่นเองจะเดินทางไปที่วังเวียงเดินทางด้วยกันทั้งหมด
เส้น ยัง
3 ท่านพร้อมสัมภาระการเดิน
ส่วนทาง
condition ในการขับขี่เนี่ยก็จะเดินทางบนไฮเวย์เป็นหลักหรือทางด่วนนะแล้วก็จะมีทางที่เป็นแบบออฟโรดเล็กๆน้อยๆตัวเนี่ยตั้งแต่ประตูชัยจนไปถึงทางด่วนเนี่ยจะมีรถติดเล็กน้อยนะแต่เรามาพร้อมคาราวานนะฮะก็จะมีพี่ตำรวจนะเขาปิดทางให้แม้เดินทางในเมืองที่รถเยอะๆนะเราอาจจะไม่ได้เจอสภาวะที่แบบรถติดหนักๆมากนะเต็มที่ก็คือเดินทางแบบไปเรื่อยๆเอื่อยๆแบบนี้เอาเป็นว่าอัตราบริโภคน้ำมันที่คุณจะได้เจอหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่เดินทางเป็นแบบเรื่อยๆมากกว่าการเจอแบบรถติดหนักๆสำหรับ Suzuki FRONX เนี่ยเป็นขุมพลังเบนซิน
ช่วงออก เพราะฉะนั้น นี้ หนัก
1.5 ลิตรกับตัว Mild Hybrid นะฮะพละกำลังเนี่ยประมาณ 101 แรงม้า 135 นิวตันเมตรอัตโนมัติ
เกียร์เป็น
6 สปีดช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Torsion Beam อันนี้คืออัตราบริโภคน้ำมันตั้งแต่ออกจากเมืองนะครับก็จะวนเวียนอยู่ประมาณเนี่ย16
นั่นเอง
โลลิตรรอดูอีกครั้งว่าพอถึงวังเวียงแล้วจะไปอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับอัตราบริโภคน้ำมันคันนี้
เดี๋ยวรอกว่า ก่อนจะไปถึงวังเวียงเนี่ยขอแทรกด้วยเรื่องของจุดที่ประทับใจและจุดที่เป็นข้อสังเกตของ Suzuki Fronx กันก่อน
สำหรับคนใช้ Suzuki เนี่ยคุณน่าจะรู้กันดีนะว่า Suzuki เป็นรถที่ขับง่ายขับสบายไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะนะแล้วก็ใช้ทนทานผมมาตลอดเนี่ยคุณจะรู้ว่าผมใช้
ถ้าติดตาม
Suzuki Swift อยู่นะฮะก็ใช้มาเกือบ 14-15 ปีแล้วเนี่ยวิ่งไปประมาณแสนยังไม่เคยเคลมอะไรที่มันแพงไปกว่าตัวยางรองแท่นเครื่องที่เปลี่ยนประมาณ
ยังโล
3 ชุดสำหรับ FRONX คันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบ
เลย
torsion beam แต่ต้องพูดตรงๆว่าช่วงล่างเขาเซ็ตมาค่อนข้างลงตัวเลยนะในย่านความเร็ว
การเก็บเสียง
90 ถึงประมาณ 120เนี่ยก็เก็บเสียงได้ดีกว่า Suzuki ในรุ่นอื่นๆเอาเป็นว่าภาพรวมนะเรื่องช่วงล่างเรื่องการเก็บเสียงนะผมถือว่าโอเคเลยรวมไปถึงเรื่องของระบบ
อื่น
safety ที่มีมาให้ไม่ว่าจะเป็นตัว lane keeping adaptive cruise control ถือว่าใช้งานจริงบนถนนทีเดียวนะครับแม้ว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยจะสวยแต่ผมรู้สึกว่าภายในเนี่ยอาจจะดูโบราณไปนิดหนึ่งนะและก็ถ้าเกิดใครคาดหวังว่าคันนี้จะเป็นรถที่อัตราเร่งเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากๆเพราะเขาเป็นตัว
ได้เลย และมุมผม
Mild Hybrid นะบอกเลยว่า Mild Hybrid เขาเนี่ยไม่ได้เน้นจี๊ดจ๊าดยืมที่ประเทศไทยนะผมจะจัดเต็มเรื่อง0ถึง100ให้ดูอีกรอติดตามต่อได้เลยที่แอปแดงเร็วๆนี้ได้เจอกันนะครับมาถึงประเด็นสำคัญของการทดสอบครั้งนี้เลยพอถึงวังเวียงแล้วเนี่ยผมวิ่งไปเป็นระยะทางทั้งสิ้น
เดี๋ยวรอ ครั้งหนึ่ง และทีนี้นะครับ
110.9 กิโลเมตร
อัตราบริโภคน้ำมันก็ต้องบอก
ตรงว่าตามที่เห็นนะครับคันของผมได้ที่ 16.5 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง
ตัวเลข
อาจจะไม่ได้ประหยัดเท่า Toyota Yaris Cross หรือ Honda HR-V นะครับแต่ผมเข้าใจว่า Suzuki ตัว Mild Hybrid ของเขาเนี่ยมาเพื่อช่วยออกตัวเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเขาก็ทำได้ดีกว่าความเป็นเบนซินล้วนๆใน
มี
Suzuki เดิมๆเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับตัวเลขนี้คุณผู้ชมพอใจไหมถ้าเกิดคิดเห็นอย่างไรลองมาคอมเมนต์ให้ผมทราบกันหน่อยหรือถ้าเกิดอยากดูคลิปยาวๆนะฮะไปดูคลิปต่อได้ที่แอปแดงครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้าง